กล้องสั่น โอเค รีวิวคิ้วสไลด์หลังสักนะคะ อันนี้เป็นสภาพวันที่สามหลังสักนะคะ ก็พอดีช่วงวันแรกหลังทำเสร็จอะไรเงี้ย ก็ยุ่งๆนิดนึงก็เลยไม่ได้อัดวิดีโอต่อนะคะ นี่ตอนนี้อันนี้วันที่สามนะ ให้ดูสภาพใกล้ๆก่อน มันจะเริ่ม เริ่มเป็นแบบว่าเกล็ดๆแล้วเห็นไหมเริ่มดูแข็งๆ มีนี่มีบางส่วนหลุดแล้ว วันที่สามเองก็เริ่มหลุดแล้วนะคะ สำหรับผิวผึ้งเป็นผิวมัน ไม่ได้ทาออยล์ไม่ได้ทาวัสลีนบำรุงคิ้วเลยตั้งแต่หลังสักนะคะ เพราะว่าคือหน้ามันมีน้ำมันส่วนเกินอะบนใบหน้าออกมาอยู่แล้ว ทำให้สะเก็ดมันไม่ได้ดูแห้ง อืม ทีนี้ความรู้สึกหลังสักทันทีนะ ก็อาจจะรู้สึกแบบตึงคิ้วนิดๆ ยังแสบคิ้วหน่อยๆ ถ้าเราถ้าเราเลิกคิ้วอย่างนี้นะ มันก็จะรู้สึกแบบว่าตึงๆนิดนึง แต่วันนี้วันที่สามและก็เริ่มไม่ค่อยรู้สึกอะไรแล้วนะคะ ทีนี้การดูแลหลังสักเนี่ย ก็ห้ามโดนน้ำสามวันใช่ไหม ที่อื่นอาจจะห้าวันเจ็ดวันก็แล้วแต่ถ้าทำได้ถึงเจ็ดวันนะก็จะดีดีมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่โดนน้ำเลยจนกระทั่งผิวมันลอกไปหมดก็จะดีที่สุดเลยนะคะ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยขอสามวันห้ามโดนน้ำ ทีนี้คำถามก็คือ อ้าวแล้วล้างหน้ายังไงอะคะ บางคนลามไปถึง อ้าวแล้วอาบน้ำยังไงอะคะ ก็นี่นะคะ เดี๋ยวจะมาสาธิตวิธีการทำความสะอาดใบหน้า หลังจากสักคิ้วไปแล้ว ก็แนะนำเอาแบบง่ายสุดๆเลยนะ ถ้าเราล้างเครื่องสำอางให้ใช้พวกนี้ค่ะ พวกแบบที่มันเป็นน้ำอะพวก Micellar Water อะไรเงี้ย Garnier Nivea ก็ได้ ไม่แพงมากแล้วก็ดีด้วย Garnier ดีนะ อืม ทีนี้อันเนี้ยคือบอกก่อนเพิ่งไม่ได้เพิ่งไม่ได้แต่งหน้านะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นเราสาธิตให้ดูแล้วกันเนาะวิธีการทำความสะอาด อ๋อมีรังแคด้วย <laughs> ทำความสะอาดผิวหน้า เราก็ใช้ตัวนี้ Micellar Water นะคะ เช็ดล้างเครื่องสำอางไปเลย อืมหลีกเลี่ยงบริเวณคิ้วนะคะ ยังไม่ต้องไปเขียนคิ้ว ยังไม่ต้องไปทำอะไร ห้ามแกะเด็ดขาด ถ้าแกะแล้วก็จะแหว่งเลยนะ อืม ทีนี้หลังจากนี้ถ้าเกิดว่าเราอยาก เราอยากแบบต้องโดนน้ำเราถึงจะรู้สึกสะอาดอะไรเงี้ย บางคนก็แค่เช็ดอย่างนี้รู้สึกว่าแบบไม่สะอาดยังเหนียวหน้าอยู่นะคะ คือโดนน้ำได้เราก็โดนน้ำอย่างนี้เนาะ แล้วเราก็ถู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 ฟองไป ข้างบนก็อาจจะหลีกเลี่ยงหน่อยก็ยังใช้วิธีการเช็ดอยู่นะ แล้วเราก็ ก็แบบ อ่าล้างล้างหน้าโดนน้ำไปข้างล่างได้ไม่เป็นไร ก็จะรู้สึกสะอาดสดชื่นขึ้นเนาะ ทีนี้ อ่า จริงๆดูแลหน้าก็ ล้างหน้าก็ไม่ได้เป็นประเด็นมากนะ แต่ว่าถ้าบางคนมีวันที่สามแล้วไม่ได้สระผมมาสองคืน ถ้าบางคนอยากสระผมทำยังไง ก็มีตัวช่วยนิดนึง ตัวนี้เลย ได้ลองใช้แล้วนะคะ ก็ อืม ก็เป็นตัวช่วยอะที่ช่วยได้ดีอะ แต่จริงๆเนี่ยวันที่สามอะ พอจะโดนน้ำได้บ้างแล้วนะคะ แต่ถ้าเรายังกังวลมาก เราก็ไปหาตัวช่วยมาตัวนี้ Neck Care เป็น waterproof film นะคะ เป็น ฟิล์มแผ่นฟิล์มใสกันน้ำเหมาะสำหรับแผลผ่าตัดแผลไฟไหม้ผุพองแผลกดทับ ห้าชิ้น ในกล่องมีห้าชิ้นราคาห้าสิบบาท ก็มันจะเอามาเป็นอย่างนี้นะ ห้าแผ่น ห้าแผ่นแกะออกมาเลยนะคะ ถ้าเราใช้หมดกล่องก็คือ ไม่โดนน้ำห้าวันพอดี อืม ข้างในก็จะเป็นแผ่นแบบนี้ แผ่นแบบนี้นะ แล้วให้เรา เรากะกับคิ้วเราอ่ะ มันก็คือแผ่นหนึ่งอ่ะใช้ได้สองข้างพอดี เราก็ใช้กรรไกรตัดเอาครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวกำลังจะอยากสระผมพอดีเลยนะคะ วันนี้ ก็ จะสังเกตว่ามันจะมีด้านที่เป็นสีขาวกับด้านที่เป็นแบบปริ้นโลโก้เนาะ เราต้องแกะด้านที่เป็นโลโก้นะคะ แกะทางด้านนี้ออกนะ แล้วก็ กะดีๆ แล้วก็ทาบไปเลย แกะออกอย่างนี้นะ แล้วก็เอาทาบไปเลย ปึ๊บ ลอกออก อืม แล้วเราค่อยแกะกระดาษสีขาวแข็งๆออกนะคะ นี่ มันก็จะเป็นแบบ ปิดแผลเอาไว้ อ๋อ อันนี้กะไม่ค่อยดีแบบ จะเกือบหลุดไปนิดนึง อืม เพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันนะ แล้วเราก็ซีลขอบดีๆนะคะ แล้วเดี๋ยวแค่นี้เราก็แบบสระผมฟองสบู่โดนหน้าได้แล้ว ไม่มีปัญหา อีกข้างหนึ่ง ปึ๊บ อืม อืมฮึ นี่ ก็เน้นขอบขอบหน่อยนะ ให้แบบว่าตึงๆ อย่า อย่าย่น นี่ค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็สามารถจะโดนน้ำได้ทั้งหน้าเลย แล้วเราก็ถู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 สบู่ไปเลย แล้วมันก็จะไม่โดนคิ้วเรานะคะ แต่เทคนิคนิดนึง คือ ให้ซีลขอบดีๆ แต่ไม่ต้องไปกดตรงกลางให้มันแน่นมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอตอนลอกออกอ่ะ บางทีมันจะแบบดึงสะเก็ดเราออกมาด้วยนะ ถ้าเกิดว่ามันติดแน่นไป ให้กดแค่ตรงกลางพอ ตรง เอ่อ ให้กดแค่ขอบขอบรอบๆพอนะคะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ย เราก็ ให้มันหลวมๆหน่อยนะ ทีนี้เราก็ไปอาบน้ำล้างหน้าสระผมกันดีกว่า แล้วเดี๋ยวมาดูว่า เดี๋ยวจะลอกให้ดูว่าน้ำมันเข้าแค่ไหน คือ อ่า ตอนนี้เราก็ สระผมล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าในกรณีที่บางคนไม่ได้ใช้ไอ้ตัวเจ้าตัวฟิล์มแผ่นปิดแผลนี้นะคะ เวลาเช็ดหน้า หรือว่าเวลาล้างหน้าเนี่ย ขอว่าอย่าถู อย่าถูซ้ายขวาตรงคิ้วอย่างนี้นะคะ อ่ะ เวลาเราเช็ดหน้าเนี่ยให้ใช้ซับเอา อืม ประมาณอย่างนี้นะ เพราะว่าสะเก็ดมันจะได้ไม่หลุดนะคะ เราซับน้ำออกเอา อ่ะ เดี๋ยวเรามาลอกกันเลยดีกว่า ก็ ดูซิว่า ดูใกล้ๆชัดไหม นี่ อืม เหมือนจะโดนน้ำบ้างนิดหน่อย ไหนโฟกัสหน่อย โอเค เราก็ซับน้ำออกเอา จริงทิชชู่ก็ไม่ค่อยเปียกเลยนะ เหมือนว่ามันแบบ มัน มันโดนน้อยมากเลยอะค่ะ อ่ะ มาดูข้างนี้ อืม เปียกน้ำนิดหน่อย ใช้ซับเอาอย่างนี้นะ นี่ที่ซับออกก็จะแบบ เปียกนิดหน่อยน้อยมากๆ ดูสิ คอลลาเจนไม่มีอ่ะ แค่ปิด <laughs> แค่ปิดฟิล์มก็เป็นผิวยุบลงไปเป็นรอยแล้ว โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือวิธีการดูแลคิ้วห้ามโดนน้ำนะคะ เราจะมีตัวช่วยยังไงได้บ้าง ก็ นี่แหละ เรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้นะคะ ก็รอให้มันตกสะเก็ดไป ค่อยๆหลุดไป นี่อย่างของพึ่งเนี่ย ตรงนี้เริ่มหลุดแล้ว ข้างหน้าเริ่มหลุดไปบ้างแล้ว แล้วมันก็จะดูแหว่งๆหน่อย ถ้าเราอยากเขียนก็เขียนได้นะคะ แต่ว่าอย่าเพิ่งใช้พวก Makeup Remover ในการลบนะ เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะแบบดึงสีที่ยังไม่เซ็ตตัวดีออกไปด้วย แล้วสีมันจะอ่อนเกินไป หรือว่าดูแหว่งดูสีไม่ค่อยสม่ำเสมอกันนะคะ โอเค อืม ถือว่า work มากนะตัวนี้ นี่ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ยังไงถ้ามีอะไรสงสัยหรืออยากปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องคิ้ว การเขียนคิ้ว ตกแต่งคิ้ว หรือว่าการสักคิ้ว หรือว่ามีปัญหาอยากลบอยากแก้นะ ก็ไลน์มาได้นะคะ ที่ ไลน์ Envy Bro หรือว่าไปที่แฟนเพจ Facebook นะ ช่างพึ่ง Envy Bro นะคะ เดี๋ยวทิ้งไว้ใต้ description box ข้างล่างนะคะ ก็ยังไงคลิปนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ